ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ scenario ที่ หก นะคะ ของ Pragmatic Approach in จี ไอ กับ General Surgery ค่ะ วันนี้ก็นำเสนอโดย Extern มนัสวีกับ Extern ภูรินนะคะ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าอาจจะมีไอแล้วก็เสียงแหบบ้าง ยังไม่หายป่วยดีนะคะ ค่ะ ก็มีคำถามจากทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของ Dyspepsia หรือว่าท้องอืดลมเต็มท้องนะคะ มาว่าจะทำยังไงดีวิธีกำจัดลมอย่างถาวรนะคะ ซึ่งในการรักษาของแพทย์ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีใช้ยาบรรเทาอาการ ซึ่งได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง วันนี้ก็จะมาดูกันว่าตัวยาที่ใช้เนี่ยมีหลักฐานหรือว่า paper รองรับมากน้อยขนาดไหนนะคะ ค่ะยาตัวแรกเลยก็คือตัวยาออกฤทธิ์เพิ่มสารเคมีปลายประสาทอัตโนมัติอะซิทิลโคลีนนะคะ เช่น acotiamide ก็มี paper เป็น placebo control trial ของ acotiamide นะคะสำหรับตัว meal related symptom ของ functional dyspepsia ก็ตัว paper เนี่ยก็ออกมา support นะคะว่ายาตัวนี้เนี่ยใช้ได้ผลจริง ซึ่งเป็น randomized control trial นะคะในช่วงเวลา สี่ สัปดาห์ ก็บอกว่ายา acotiamide เนี่ย significantly improve symptom แล้วก็ severity ของ patient มากมายเลยนะคะ ต่อมายาตัวที่ สอง หรือว่า cyproheptadine นะคะ paper เนี่ยชื่อว่า safety and efficacy ของ cyproheptadine สำหรับ treat dyspeptic symptom ในเด็กนะคะ ซึ่งในเด็กเนี่ยก็มีหลาย paper เลย อันนี้เป็นหนึ่งใน paper ที่เอามายกตัวอย่างนะคะ ก็คือมันค่อนข้าง support เลยว่า cyproheptadine เนี่ยช่วย ก็คือ safe แล้วก็ effective มาก ๆสำหรับการ treat dyspeptic symptom ในเด็ก แต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีการ lack of evidence ไปบ้างนะคะ ก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งหรือว่าไปทำ trial เพิ่มเติมค่ะ ค่ะ ต่อมายาในกลุ่มที่ สาม หรือว่า ที ซี เอ นะคะ ก็มีวงเล็บไว้ด้วยว่า เอส เอส อาร์ ไอ ไม่ได้ผลจริงหรือเปล่า ก็มี paper เนี่ยออกมารองรับว่ามีการ test effect ของ amitriptyline กับ escitalopram นะคะใน functional dyspepsia paper เนี่ยเป็น multi-center randomized control study ซึ่งก็ออกมา support statement ดังกล่าวนะคะว่า amitriptyline เนี่ยค่อนข้าง benefit patients มากมายเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนไข้ที่มี ulcer like painful functional dyspepsia นะคะ แต่ว่า escitalopram หรือว่าตัว เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยไม่ได้ผลนะคะ ก็ตรงตามที่กล่าวมาค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มนะคะ เป็นยาต้านเศร้าในกลุ่ม tetracyclic เช่น mirtazapine นะคะ ก็ใน paper นี้เนี่ยพูดถึง efficacy ของ mirtazapine นะคะ แล้วก็ออกมาสนับสนุน statement ดังกล่าวว่าใน randomized placebo control trial เนี่ย mirtazapine เนี่ยค่อนข้างช่วย <coughs> ได้มากเลยในอาการอิ่มไวกับ quality of life แล้วก็อาการกังวลเกี่ยวกับโรคทาง จี ไอ ของคนไข้ต่างๆ ทั้งในด้านสารอาหาร แล้วก็ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักด้วย ก็เลยทำให้ตัว mirtazapine ค่อนข้างมีประโยชน์ในการรักษาคนไข้ functional dyspepsia นะคะ
ก็ในส่วนของการใช้ mosapride ซึ่งเป็นยาออกฤทธิ์คลายกระเพาะอาหารส่วนปลายนะครับ ก็มี journal นี้ครับ เป็น journal Dose Finding Study of Mosapride in Functional Dyspepsia ครับผม ซึ่งเป็นอ่า randomized study ครับผม ก็ได้ข้อสรุปว่าการใช้ mosapride ในการ treat functional dyspepsia นั้นให้ผลไม่ต่างกับกลุ่มควบคุมที่ได้รับ placebo ครับผม
ในส่วนของข้อที่ สอง นะคะ ก็จะมา discuss เกี่ยวกับ criteria Rome สี่ ในการ diag โรค ไอ บี เอส หรือว่า irritable bowel syndrome กับ dyspepsia ก็โรคแรกก่อนเลยนะคะ ไอ บี เอส เนี่ยจะ diag ได้ก็คืออาการต้องมี recurrent abdominal pain on average มากกว่า หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ในช่วง สาม เดือนนะคะ แล้วก็มีอาการมากกว่าเท่ากับ สอง อาการของอาการเหล่านี้ก็คือ related to defecation change in stool frequency change in stool form แล้วก็ symptoms เนี่ย onset ต้องมากกว่าเท่ากับ หก เดือนก่อนที่จะ diag นะคะค่ะ ซึ่ง subtype ต่างๆ เนี่ยก็จะมีทั้ง subtype C ก็คือ constipation เด่น D diarrhea เด่น M คือเป็น mix ของทั้งสองแบบ แล้วก็ U เป็น unclassified ก็คือมี insufficient abnormality ของ the above นะคะ ซึ่งถ้าเราไปดูรูปทางขวามือด้านบนหรือว่ารูป A นะคะ ก็จะเห็นว่าตัว Bristol Stool Scale เนี่ย type หนึ่ง ถึง type เจ็ด เนี่ย ก็จะอธิบายลักษณะของอุจจาระตั้งแต่แข็งเป็นก้อนเล็กๆ type หนึ่ง จนไปถึงค่อนข้างนิ่ม แล้วก็เป็นน้ำขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็น type เจ็ด เลยนะคะ ต่อมาการ diag dyspepsia ของ Rome สี่ นะคะ criteria ก็คือต้องมีมากกว่า หนึ่ง ข้อของอาการที่กระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะ เน้นว่า bothersome นะคะของ postprandial fullness อิ่มไว early satiation epigastric pain แล้วก็ epigastric burning นะคะ และข้อที่ สอง ก็คือต้องไม่มี evidence ของ structural disease <coughs> หลังจากที่เราเนี่ยส่องกล้องลงไปใน upper endoscopy ที่สามารถอธิบายอาการดังกล่าวได้ค่ะ ซึ่งก็จะมี subcategory ของ dyspepsia อยู่ สอง อันก็คือ postprandial distress syndrome ซึ่งอาการตามชื่อเลยก็จะเป็น postprandial fullness นะคะ ข้อที่ สอง ก็คือ bothersome early satiation ซึ่งอาการ หนึ่ง หรือทั้ง สอง ข้อเนี่ยต้อง at least สาม วันต่อสัปดาห์นะคะ ต่อมาคือ subtype epigastric pain syndrome ค่ะ ก็จะเป็นอาการที่จุกแน่นลิ้นปี่ปวดแสบนะคะ อาการเนี่ยก็จะมีทั้งสองข้อเลย หรือว่าจะมี หนึ่ง ข้อก็ได้ ซึ่งต้องเป็น at least one day a week นะคะ ต่อมาก็จะมาดูข้อแตกต่างระหว่าง Rome สาม กับ Rome สี่ กัน โรคแรกเลยก็คือของ ไอ บี เอส เนี่ย ใน Rome สาม เนี่ย ก็จะต้องมี recurrent abdominal pain หรือว่า discomfort นะคะ สังเกตว่าจะมี or discomfort ด้วยใน at least สาม วันใน หนึ่ง เดือนนะคะ ในช่วง สาม เดือนสุดท้าย แล้วก็อาการเนี่ยจะต้อง associate with two or more of the following ก็คือ หนึ่ง ต้องมี improvement with defecation ถ่ายแล้วต้องดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเรามาดูในของ Rome สี่ เนี่ย มันอาจจะไม่ต้อง improve with defecation ก็ได้แค่ related to defecation นะคะ ส่วนอาการเนี่ยก็เอาแค่ recurrent abdominal pain อย่างเดียว at least on average หนึ่ง วันในสัปดาห์ in the last three weeks นะคะ ซึ่งใน Rome สี่ เนี่ยก็จะมีการแบ่ง subtype ที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น มีการแม่นยำมากขึ้น ถ้าเป็น Rome สี่ เนี่ย เราจะเอาอุจจาระที่มีวันที่เป็น abnormal stool เนี่ยมาใช้คิดสำหรับ classification นะคะ ในขณะที่ Rome สาม เนี่ยก็จะ based on stool form using Bristol stool form scale ที่เคยได้เปิดไว้หน้าก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือสรุปแล้ว Rome สี่ เนี่ยก็จะมีปรับอาการที่ค่อนข้าง specific มากขึ้นนะคะ สุดท้ายก็คือความแตกต่างระหว่าง Rome สาม กับ สี่ ของโรค Dyspepsia นะคะ ใน Rome สาม เนี่ยเขาจะเอาอาการที่กระทบต่อชีวิตประจำวันแค่อาการเดียวก็คือ postprandial fullness นะคะ ส่วนใน Rome สี่ เนี่ยทั้ง สี่ อาการเนี่ยจะเอาก็ต่อเมื่อกระทบต่อชีวิตประจำวันเลยทุกอาการทั้ง postprandial fullness early satiation epigastric pain แล้วก็ burning เลยนะคะ ก็คือจะ specific มากขึ้นค่ะ
มาต่อกันที่คำถามข้อที่ สี่ ครับผม ก็คือ โควิด สิบเก้า pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมีผลต่อ functional dyspepsia และการรักษาอย่างไรนะครับ ก็ขอเริ่มที่ journal แรกเป็น post infection functional จี ไอ disorder following โควิด สิบเก้า ครับ โดยทำแบบ prospective follow-up cohort study พบว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดต่อการเกิดโรคทางเดินอาหารทำงานผิดปกติ หลังการติดเชื้อภายใน หก เดือนครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมที่มีสุขภาพดี โดยที่ จี ไอ symptom ในขณะที่เริ่มมีการติดเชื้อก็ถือเป็น risk factor ที่ทำให้เกิด functional จี ไอ disorder ได้ครับ Journal ต่อไปเป็น Impact of the โควิด สิบเก้า pandemic on functional dyspepsia and irritable bowel syndrome ครับ ก็ journal นี้ก็คือเป็น population based survey ครับ ซึ่งจากการทำ online survey ก็พบว่าการระบาดของโควิดเนี่ย ส่งผลให้ทั้งผู้ป่วย functional dyspepsia หรือ irritable bowel syndrome มี จี ไอ symptom ที่แย่ลง ซึ่งได้มีการแนะนำให้แพทย์ควรดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ ในช่วง post covid มากขึ้น ในส่วนของวัคซีนโควิดครับ ก็จาก paper Significance of Digestive Symptom After โควิด สิบเก้า Vaccination พบว่ามีการรายงานของ จี ไอ Symptom อ่าครับผม โดย เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์นั้นเกิดขึ้นใน หนึ่ง วันหลังฉีดวัคซีนครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานที่แน่ชัดที่สนับสนุนว่า functional dyspepsia สัมพันธ์กับการฉีดวัคซีนแต่อย่างใดครับ ก็คำถามต่อไปครับ ยา Meteospa Meteospasmyl เนี่ยสามารถใช้รักษา dyspepsia และ ไอ บี เอส ได้หรือไม่ครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องทราบก่อนว่าตัวยา Meteospasmyl เนี่ยก็ประกอบด้วย alverine citrate ซึ่งเป็น antispasmodic ซึ่งจะช่วยลดอาการปวดท้องจากการบีบตัวของกล้ามเนื้อใน จี ไอ tract ครับ แล้วก็มี simethicone ซึ่งเป็น anti-flatulent ช่วยลดอืดแน่นท้องครับ โดยในส่วนของ ไอ บี เอส ก็คือได้มี clinical trial ซึ่งเปรียบเทียบ efficacy ของการใช้ Meteospasmyl เทียบกับ placebo ครับ ซึ่งพบว่ากลุ่มคนไข้ที่ได้ยาผสมตัวนี้พบว่าอาการ abdominal pain หรือ discomfort ครับ ดีขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม แต่ในส่วนของ dyspepsia ก็คือยังไม่ได้พบว่ามีงานวิจัยที่รองรับผมรับครับผม แต่ก็คือเบื้องต้นก็คือสันนิษฐานว่า dyspepsia เนี่ยก็อาจจะสามารถใช้ได้ครับ ถ้าหากมี clinical ที่เนื่องที่ใกล้เคียงกันครับผม ต่อไปก็เป็นคำถามข้อที่ หก ครับ ก็คือให้บอก role ของการใช้โปรไบโอติกในการรักษา dyspepsia และ ไอ บี เอส ครับผม ก็ตัว journal แรกเนี่ยก็คือเป็น systematic review with meta analysis ครับผม ซึ่งศึกษา effect of probiotic supplementation on symptom in functional dyspepsia ซึ่งงานวิจัยที่นำมาทำ systematic review เนี่ยครับ ก็จะเป็น อาร์ ซี ที ครับ ซึ่งจากการศึกษานั้นก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าโปรไบโอติกนั้นมี role ในการรักษา dyspepsia ครับผม แล้วก็มาที่ journal ต่อไปก็คือเป็น systematic review with meta analysis เหมือนกับ journal แรกครับ แต่เป็นการศึกษา effect of probiotic ใน irritable bowel syndrome ก็พบว่า efficacy นั้นขึ้นกับสายพันธุ์ของแบคทีเรียครับ แต่อย่างไรก็ตามก็คือควรมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปครับ